สวัสดีครับทุกคนทุกคน วันนี้จะเฮ็ดต้มยำปลาทูให้ลูกเมียกินนี่ มาทุกคน ต้มยำปลาทูเฮ็ดง่ายๆมาใส่น้ำหนึ่งกระบวย สองกระบวยนะทุกคนต่อหม้อเด้อ เฮ็ดง่ายๆต้มยำปลาทูเฮ็ดง่ายๆทุกคน ทุบตะไคร้หน่อย ลงไป ข่า ได้กลิ่นขาวอย่างดีทุกคน หัวหอม ใส่ลงไป ใบมะกรูดใส่เข้าไปเลยทุกคน ปลาทูนี่ก็รอน้ำเดือดก่อนเด้อน้ำเดือดก่อนมันค่อยใส่ทีหลัง ปลาทูนี่ก็ตัดครึ่งพอทุกคน คือจะสี่พอ อ๋อ สามตัวพอทุกคน น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาทูเลยทุกคน ใส่ปลาทูเลย คนๆจะหน่อย น้ำปลาน้ำปลาทุกคนใส่ไปเลย สองกระบวย ผงปรุงรส ใส่ที่สี่เลยทุกคน รสดี รสดีก็ใส่ที่สี่เลย น้ำตาลทรายใส่จะหน่อย ฝรั่งเด้อ ใส่ลงไปเลยทุกคน มะนาว เสียบเลยเนี่ย บีบลงไปสักสี่เลยมะนาวเนี่ย ใช้หอม เอามะนาวสดๆจะสี่แหละทุกคน หอม นี่เห็ดต้มปลาทูให้ลูกเมียกิน อ๋อลืมพริกด้วยทุกคน พริกนี่ก็พริกนี่ก็เราเอาพริกขี้หนูสวนเนี่ยทุกคนจะได้หอมหอม ทุกใส่จังสีเลยเด้อ ง่ายๆไม่ต้องว่าอะไร เนี่ยพริกจังสีสับจังสี จังสีเลย ใส่ลงไปเลยทุกคน ใบกะเพราเนี่ยใบกะเพราบ้านๆเนี่ย หอมหอม บ้านๆเนี่ย ลูกจังสีเลยใส่ลงไปเลย อ๋อ ใส่ดอกไปนั่น จะได้หอม สุกแล้วบ่ สุกแล้วก็ชิมเบิ่งจักหน่อย ขายอย่างบ่ แซ่บหลายเด้อนี่ แซ่บแซ่บ เรียบร้อยแล้วก็เทใส่ถ้วยเลยทุกคน ว้าว เรียบร้อยต้มปลาทูให้ลูกเมียกินแซ่บๆเลยทุกคน อย่างที่เรียบร้อยมื้อนี้